เนี่ย ไม่ธรรมดานะแต่ผมมองผมมองบางคนนี่ค่ะอาจารย์สามารถยังไง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว
ติดตามตามเปอร์เซ็นต์ถือว่าอาจารย์สุดยอด
V สอง ครับ
กีตาร์นะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดู
กีตาร์ผมติดตามเกินนะเปอร์เซ็นต์อาจารย์มาแค่หน่อยเลย
ระบบเครื่องเสียง มือสองครับ
โอ้ยสี่พันชั่วโมง
มาดูสินค้า
สี่พันชั่วโมง
อันนี้ไฟ อาจารย์นี่ไฟอะไรไฟ
อ๋อ
ไฟไฟเวที
โอ้อาจารย์ครับ
อันนี้ไฟเวทีใช่ไหม
ฮะ
ไฟเวทีใช่ไหม
เดี๋ยวได้เปิดคลิปแล้วบอก
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้
<laughs>
บอกกันเลยสดเกิน
จวดอย่างเดียวครับ จวด
เอามามามา
ครับ
พี่น้องชาวอำเภอกระสังนะติดตามจากช่อง
กระสังซาววีสอง
กระสังซาวนะครับเออวันนี้ก็ได้เอ่อแอดมินชื่ออาจารย์ทรบนะครับมามาเยี่ยมชมอ่ะมานี่มา
เอ็ด
เดี๋ยววันนี้ทำคลิปให้กับอาจารย์แล้วกันอ่าวันนี้ก็มีไฟ
อ่า มีไฟ
ไฟผ่า
ไฟผ่า อันนี้คือ
อันนี้คือเวียเวียชมอยใต้บางโอน
อ๋อ
นี่เวียชมอยยิงแก้บาท
อ๋อ <laughs> อีชมุนเนาะ
ชมอยจะมันเลี้ยงมา
อ๋อ มาเลี้ยง โอ้
<laughs> นะฮะสามร้อยบาทบองมาเรื่องเอาเลยเด้อบางโอนกระสังบาท
ไม่เป็นไร อืม สามร้อยบาท
มาเลือกดูมาเลือกชมเอานะครับมีเยอะเลย
แต่ส่วนมาก เวทีแต่ก่อนเขาจะจะชอบ
ใช่
อันนี้ของแต่ก่อนแต่แต่ทุกวันนี้เขาจะเป็นไฟ
อ่ะมามาเดี๋ยวเรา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 ไปนี่ก่อนไหมอาจารย์มา
อ๋อจะไปดู
เอามาชี้แจงตรงนี้ก่อนมา อันนี้ฮอนนะครับท่านใดอยากได้นะฮะ
ฮอน อันนี้ฮอน
ใช้ในวัดใช้ในเอ่อ
ใช่ในวัด
ไปในร้านมาใกล้ๆอาจารย์ดูใกล้ๆหน่อยเป็นรุ่นนี้ครับ
อันนี้ฮอนเป็นรุ่น
พี เอ นะครับอ่าตัวนี้ยังอยู่ด้วยครับพี่น้อง
พีเอ
อ่านี้
พี เอ
ท่านใดสนใจอันนี้ดังนะพร้อมดัง
ดังพร้อมดัง
ตัวละแปดร้อยบาทนะครับ
ตัวละแปดร้อยบาท
ตัวนี้แปดร้อยบาทตัวนี้คือเอ่อ กิฟนะครับปากปากใหญ่นะท่านใดต้องการก็ตัวละแปดร้อยบาทอ่ะเรามาตามดูตัวนี้ครับผม
กิบ ปากใหญ่ อ่าตามดูตรงนี้
เอามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มาเดี๋ยวครับ อ้าวไฟไฟนามาโล
อ่า
ตัวมันอยู่นู่นฝนมันตก
ตัวมันอยู่นู่น
อันนี้จานมานี่ก่อนมา
<laughs> ฝนน่าจะหนักหน่อยตอนนี้
หาสองนี้ก่อนสองอันนี้ลูกค้าดูก่อน
เออ นี่นี่ไฟเวทีเนี่ยตัวนี้แหละ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆดูดูยี่ห้อดูอะไรก่อน
อืม
อ่าตัวนี้เนี่ยเออเป็นไฟนามาโลไอไฟไฟผ่านะครับ
ไฟผ่า
ไฟผ่าตัวนี้ตัวละเอ่อสามร้อยบาทนะครับท่านไหนสนใจก็เบอร์โทรนะครับศูนย์
สามร้อยบาท
เก้า แปด แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า
อืม
ร้านผมจะอยู่ตรงเอ่อหลังวัดป่าอุดมธรรมนะครับ
ลังวัดวัดเปล่าดมธรรม
เอ่อหลังจะเข้าปตทมาเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวขวาเป็นซอยแรกนะครับลาดยางเข้ามาก็จะเป็นบ้านผม
อืม
ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
สองร้อยเมตร
เบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้าหรือจะเขียนเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ไม่ไม่ว่าพี่น้องท่านใดอยากจะมาชมร้านยินดีต้อนรับเสมอนะครับอ่ะเรามาชมตู้ชมอะไรต่อยาวแค่แปดนาทีพอเนาะ
อ๋อ อืมเป็นนาทีพอ
อ่านี่คือนะครับ วอปวาเทคนะครับหมายใกล้อาจารย์ส่งให้ลูกค้าดูอ่าส่งให้ท่านผู้ชมดูอ่าวาเทคนะครับตัวนี้สองพันสี่นะครับผมตัวนี้มี
วัดเทค
เอ่อข้างในนะฮะดังปกตินะครับพอดีผมเอียงไว้เมื่อกี้ฝนมันสาดนะผมเอียงไว้แต่เราเรากลัวว่าเออมันจะเปียกจะอะไรไม่เป็นไรนะฮะอันนี้คือไม่เป็นไรครับอาการปกติอ่านี่อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับท่านใดสนใจก็เบอร์โทรตามเดิมใต้โพสต์เลยนะครับผมอ่าเรามาดูนี่ต่อมา พาพี่น้องมาดูนี่ครับไป
มาดู
ไปตรงนู้นนะครับตู้ลำ
อ่าตัวนี้โอ้
ตัวนี้ใบละสองร้อยบาทนะครับ
สองร้อยบาท
อ่าอยู่สามใบนะครับพี่น้องอยู่เช้ากระสังมาเลยื
บาท อ ม
ให้มาเลย ฝากคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ถูกเพลงตัดสินใจเอาเด้อกระดานยังใช้งานได้ดูอยู่นะครับ
อืม นั่นแหละ
ใส่ดอกสิบเอ็ดนะครับพี่น้อง
ก็เตือนเลยตัวนี้
อะไรก็อันละร้อยครับนี่ให้กระสังตามก็ได้มีคนติดตามหน่อย
อันนี้อร่อยเหล็ก อืม
โอ้โห
โอ้
บอกเวก
เวเอานี่เวีย จัดเลยพี่น้องโอ้
มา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 ดูตู้ก่อน
เอาดูตู้เอาตู้เอา
นี่เครื่องเสียงกลางแจ้งก็แจ้งจริงๆนะครับแจ้งเกิดเลยอะ
เอาเจง เจงเกิดเอา
ใบละเจ็ดร้อยบาทพี่น้องดอกสิบห้าด้วยครับมีทั้งหมดหกใบอ่ะมานี่มานี่อันนี้แผ่นดินไหวส่องใกล้ๆหน่อยสภาพโดยรวม
เจ็ดร้อย แผ่นดินโอ้แผ่นโอ้แผ่นดินไหว
อ่าส่องสภาพโดยรวม
เอา
อันนี้อันนี้สภาพโดยรวมนะอาจารย์ตรอบนะดูนะอ่าส่องส่องส่องให้ลูกค้าดูด้วย
ไม่รู้จะบิน อืมสองสองสอง
ให้ เอฟ ซี ดูด้วยอ่าถ้าจะทำคลิปก็เรายินดีให้อาจารย์ตรอบมาทำอ่ามาทำให้อันนี้ก็คือแผ่นดินไหวนะครับ
อืม แผ่นดินไหวเอ้า
อ่าใบละหนึ่งพัน
อืม หนึ่งพัน
แปดร้อยบาทพี่น้องราคานี้ถูกเพลง ตัดสินใจเอายินดีต้อนรับทุกท่านมาดูมาชมขอบเหล็กสปริคอนเรียบร้อยนะครับตัวนี้มีทั้งหมดแปดใบนะครับอ่าเรามาดูตัวนี้ครับผมยังอยู่พี่น้อง
อืม นั่นแหละขอบเหล็กนี่ดู อือ
ตัวนี้คือ
ปาด
ใบละพันสามดอกสิบแปดครับเป็นกระแทกข้างครับตะแกรงปั๊มนะครับขอบเหล็กนะครับ
ดอกสิบเอ็ด เตะข้าง อืม
ตัวนี้คือให้พี่น้องไปที่ใบละพันสามเรามีทั้งหมดแปดใบนะครับ
แปดใบ
เอออ่ะไปดูทางนู้นไป
อืม
เอามาครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อนี่เป็นตัว เอ่อตู้มอนิเตอร์นะครับตัวนี้นะอาจจะมีสภาพนะ สภาพเนี่ยมามาดูใกล้ๆ โปกินและโปกินตรงนี้นะครับ
โอกิน
ท่านใดสนใจเอาไปเลาะเลาะออกครับใบละร้อยครับเลาะออกใส่จอใส่อะไรครับท่านใดหานะครับตัวนี้มีสองใบใบละร้อยนะครับใบละร้อยอ่าติดต่อทางเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ
อืม
อ่าตัวนี้นะครับเป็นเหล็กไม้นะครับ
เป็นเหล็กไม้
อันนี้หนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็
หนึ่งร้อยบาท
ตู้ละนะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่หนึ่งร้อยบาทหมดเลยนะฮะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทหมดเลยถูกแพงก็มาดูเอาเด้อครับนี่เอาไปใช้งานนะอย่าคิดมากพี่น้องอ่ามาดูตู้นี้นะครับ
เหล็กเหล็ก มอนิเตอร์ โอ้
อันนี้พร้อมดอกเลย
อือหือกระตือรือจะนับ
ขายตามสภาพครับพี่น้องดังไม่ดังผมไม่รู้นะครับผมรับเข้า
อืม
ห้าร้อยบาทนะขอกำไรร้อยเดียวหกร้อยบาทเป็นตู้
ตู้เฟสนี่บ่
ดอกสิบห้านะครับแฝดนะครับ
สิบห้าเฟส
ไปสภาพนี้เลยผมให้หกร้อยบาทขอกำไรร้อยเดียวนะครับอ่านี่อ่ะสนใจก็ศูนย์
อืม
เก้า แปด แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า เฟซบุ๊กก็หมอขวัญทศพลจริตรำนะครับผมอยู่ตรงหลังวัดป่าอุดมธรรมนะเอาโอเคคลิปนี้ขอสั้นๆและขอให้พี่น้องได้ติดตามชมช่องนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม